10 คำถามยอดฮิตที่หลายๆ คนไม่รู้เกี่ยวกับ FA PIME วันนี้เรามาหาคำตอบที่นี่กันจ้า
คำถามที่ 1 นะคะ FA PIME ต่างจากตัวแทนประกันทั่วไปยังไงคะ
ค่ะ การที่เราเป็น FA PIME นะคะ เราอะค่ะจะได้รับสิทธิพิเศษนะคะ ในการที่ได้รับการดูแลจากบริษัทนะคะ มีทั้งระบบการ support เรื่องการเรียนการสอนและแผนรับรองรายได้นะคะ ส่วนการเป็นตัวแทนทั่วไปนะคะ เราจะมีการดูแลนะคะ ด้วยการบริหารงานของสำนักงานแต่ละสำนักงานนั้นๆค่ะ
คำถามที่ 2 นะคะ ไม่มีประสบการณ์สามารถสมัครงานได้ไหมคะ
แน่นอนค่ะงานนี้นะคะเราก็สามารถสมัครงานได้นะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะเราจะมีการเรียนรู้แบบ learning doing นะคะก็คือการทำงานไปด้วยนะคะ และสามารถรับแผนรับรองรายได้ไปด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เรามีระบบเทรนเนอร์นะคะ ในการดูแลเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จก้าวไปด้วยกันค่ะ
คำถามที่ 3 นะคะ รายได้ดีจริงหรือเปล่าคะ
รายได้นะคะของเรานะคะก็จะมีทั้งในส่วนของการรับรายได้นะคะจากคอมมิชชั่นนะคะในแต่ละเดือนนะคะ และมีทั้งในส่วนของเบี้ยประกันปีต่อนะคะ และมีในส่วนของ Career Agent หรือที่เรียกว่าเงินเดือนนั่นเองค่ะ เคยได้ยินคำว่าคนในไม่อยากออกคนนอกไม่อยากเข้า ก็ที่นี่แหละจ้า
คำถามที่ 4 นะคะ มีอบรมหรือสอนก่อนเริ่มงานไหมคะ
ที่เรานะคะมีระบบการเรียนการสอนนะคะ อบรมก่อนเข้างานนะคะ ทั้งในส่วนของการสอนก่อนตั้งแต่การสอบออกโค้ดนะคะ ตลอดจนออกโค้ดมาแล้วนะคะ ระบบการทำงาน 8 ขั้นตอนการทำงานนะคะ เพื่อส่งให้คุณประสบความสำเร็จในโครงการที่ปรึกษาวางแผนทางด้านการเงินค่ะ
คำถามที่ 5 นะคะ ต้องหาลูกค้ามาเองใช่ไหมคะ
ที่นี่นะคะเราจะมีระบบในการดูแลของคุณนะคะ ทั้งออก Joint Field Work นะคะ ในการทำตลาดธรรมชาติ ตลาดน็อกดอนะคะ รวมถึงการทำแบบสอบถามกับลูกค้าค่ะ มีระบบพี่เลี้ยงดูแลตลอดระยะเวลาในการเดินทางค่ะ
คำถามที่ 6 ค่ะ ต้องมีเป้ายอดขายไหมคะ
เรามี target ที่รองรับในแต่ละเดือนค่ะ ซึ่งเป็น target นะคะ ขั้นต่ำค่ะ คุณสามารถเลือกได้ว่าหากคุณทำถึง target ขั้นต่ำคุณจะรับแผนรับรองรายได้ของเดือนนั้นๆค่ะ แต่หากคุณทำได้เกินแผนรับรองรายได้ คุณก็ได้รับคอมมิชชั่นของเดือนนั้นไปเต็มๆเลยจ้า
คำถามที่ 7 นะคะ เวลาทำงานยืดหยุ่นแค่ไหนคะ
ที่นี่นะคะเรามีอิสรภาพนะคะในการจัดสรรเวลาของเราได้ด้วยตัวเองนะคะ ว่าเราจะบริหารจัดการเวลาของเรานะคะ ใช้ชีวิตยังไงสามารถจัดสรรได้ด้วยตัวคุณเองเลยจ้ะ
คำถามที่ 8 นะคะ FA PIME มีสิทธิพิเศษอะไรบ้างคะ
โอ้โหสิทธิพิเศษของ FA PIME นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีแผนรับรองรายได้นะคะ โบนัสความสำเร็จนะคะ โบนัสการขึ้นตำแหน่งนะคะ ที่สำคัญค่ะ เรามีโบนัส 5 ปี 5 ล้านรอคุณอยู่ค่ะ
คำถามที่ 9 นะคะ สามารถเติบโตในสายงานได้มากแค่ไหนคะ
โอ้โห ที่นี่เรียกได้ว่าสุดยอดค่ะ คุณสามารถเติบโตนะคะ ตามความสามารถของคุณนะคะ เป็นขั้นบันไดหากคุณทำถึงเป้าหมายแล้ว สามารถเจริญเติบโตนะคะ เข้าสู่ตำแหน่งสูงสุดได้เลยจ้ะ
และคำถามสุดท้ายนะคะ ถ้าไม่ work มีแผนสำรองให้ไหมคะ
จริงๆของเรานะคะมีแผนสำรองนะคะเป็นลำดับขั้นตอนค่ะ ไม่ว่าจะเริ่มต้นด้วยโครงการ FAX สามารถประสบความสำเร็จการเป็นเพื่อนเป็นผู้บริหารภายในระยะเวลา 6 เดือน หรือการเข้าสู่โครงการที่ปรึกษาวางแผนทางด้านการเงินในฐานะ FA PIME และท้ายสุดค่ะ หากไปไม่ถึง FA PIME นะคะ คุณยังอยู่ในฐานะเอเจนซี่หรือตัวแทนประกันชีวิต เพื่อให้เราดูแลได้ค่ะ วันนี้ได้คำตอบแล้วนะคะ มาเปิดโอกาสให้ตัวเองเข้าร่วมกับโครงการ AAFA PIME ด้วยกันค่ะ Inspiration การเป็นสัญลักษณ์แห่งแรงบันดาลใจ ยิ่งใหญ่กว่าการทำเพื่อตัวเรา